ผู้สูงอายุล่าสุดโอน 3000 บาท กรกฎาคม 2566 จริงไหม ดูก่อนพลาด ผู้สูงอายุล่าสุดมีการพูดถึงว่าจะมีการโอน 3000 บาท เป็นกระแสทิศทางข่าว อันนี้เนี่ยมันใช่หรือเปล่า มันมีจริงไหม ทำไมโหถ้าได้เนี่ยโอ้มันดีมากเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมเคยพูดอธิบายในส่วนของโครงการนี้นะครับ ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็จะมีการถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาล ก็จะมีโครงการนี้เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาอิงเดือนกรกฎาตามคลิปนี้นะฮะที่เหลือท่านสงสัยกันมา ก็ต้องบอกกันอย่าง ตรงไปตรงมาเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่จริง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ผู้สูงอายุตอนนี้ยังคงเป็นเบี้ยเดิมอยู่ และยังไม่มีการบอกว่าจะคือมีการบอกว่าจะปรับเบี้ย แต่ไม่มีการบอกว่าจะเริ่มปรับวันไหน เดือนไหนเมื่อไหร่ เพราะว่ายังคือโครงการมีแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำนะครับ ต้องอนุมัติ งบประมาณก่อนแล้วก็โครงการก็จะเริ่มทำนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นเดือนกรกฎาคมยังไม่มีการอนุมัติแน่นอน เพราะว่า ยังไม่เข้า คือยังไม่ได้เริ่มครับ ทางฝั่งที่ตอนนี้นะครับ พรรคก้าวไกลนะครับ ก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าทางพรรคก้าวไกลขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะทำ ตามที่เขาบอกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องดูว่าทันไหมถ้าทันเนี่ย ก็อาจจะทันนะครับ แต่แนวโน้มผมว่าน่าจะไม่ทันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยผู้สูงอายุให้เงิน 3,000 บาทในเดือนกรกฎาคมไม่จริง นะฮะแต่ว่ามีแนวโน้มว่าจะจริงนะครับ แต่ไม่ใช่เดือนกรกฎาคมอันนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามผมเนี่ย ผมอยากจะฝากนะครับ คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ บัตรเก่าอย่าเพิ่งทิ้ง เพราะว่ามีเงินหลงเหลือในบัตรเยอะมากๆนะครับ อยากจะให้คุณไปดูคลิปที่ผมเคยทำคลิปนี้เอาไว้ คุณจะได้รู้ว่าคุณมีเงินเหลือเท่าไหร่นะอาจจะเป็น 1,000 2,000 หรือ 3,000 ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ไปกดมาใช้ได้ครับ รวมถึงสิ่งต่างๆเนี่ยผมก็จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆ หรือคุณมีคำถามใดๆก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับ ผมทยอยตอบนะ วันนี้คนทักมาค่อนข้างเยอะนะครับและพร้อมช่วยทำคลิปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆอีกมากมายนะครับ เพราะว่า ปัญหาของคุณคำถามของคุณนะครับ ก็คือ หน้าที่ของผมที่ผมจะช่วยคุณนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะมีคอร์สดีๆ ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเอามาพูดคุยนำเสนอให้ฟังกันเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ